หนาวไหม หนาวค่ะ หนาวจังเลย โอ้ คิดถึงเลย คิดถึงชิว ชิวเอ้ย คิดถึงมี่ไหม เนี่ย มา ไป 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 ไปด้วยกัน ไป ไปเที่ยวไหมคะ ไป ไปกัน ไปกัน ซิ่ง ซิ่งเอ้ย น่ะ ซิ่งดิ น่ะ ซิ่งก็เห็นซิ่งก็ ซิ่ง น่ะ ซิ่ง ซิ่ง ซิ่ง
แกอาบน้ำเดี๋ยว
ยังไง ซิ่งมายัง ซิ่งมายัง คนไทยว่าหมานี่บ้านนี่เป็นอย่างไรเนาะ อะไรล่ะลูก วันนี้เป็นอะไรคะ ตกจังเลยวันเนี้ยฮะ
ไปละ ไปละ ขึ้นไปหาปอละ อ่ะ อู้กับมัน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 
ทำไมอ่ะ จะอ้อนใคร อ้อนให้พ่อพาไปเที่ยวเหรอ ฮะ ไปด้วย พาแม่ไปด้วย ไปไหมคะ
มันเอามือ มันเอามือจี้ มันเอามือจี้ มันเอามือต้อยเตาะเตาะ
คือจะเตาะปอ คือปอปาไปแอ่วนะ
ก็เตาะโทรศัพท์มึงอ่ะ
อ๋อ เตาะโทรศัพท์
เออ
ครับ
เอามือเตาะโทรศัพท์อ่ะ ฮะ มันเอา มันเตาะโทรศัพท์มึงอ่ะ มันจะไปหามึงอ่ะ
มามี มามี มารักกัน รักกันเลย รักกัน รักกัน รักกันยังไง มารักกัน รักกัน รักกัน รักกัน
เจ๊ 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 เจ๊
จุ๊บกันแล้ว
พอแล้ว